อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาดู Dc หกสิบทำเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ได้ใกล้เกินไป <coughs> มาดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ชุดเตอร์เต็มนะครับ ล้อนำเป็นรุ่นของเจ็ดสิบแล้วนะครับ แล้วพามาดูฝาข้าง ตะแกรงตู้บ้าน เปลี่ยนใหม่นะครับผ้าเปลี่ยนใหม่เพิ่งล้าง ตอนนี้ตะแกรงสวยๆเลยนะครับ เปลี่ยนใหม่ ตะแกรงบน ก็สวยนะครับ ตัวนี้เป็นเลสนะครับ ส่วนตัวนี้ผมเปลี่ยนใหม่ทั้งสองเลยนะครับ เป็นเลสเป็นเลสมาแล้ว เปลี่ยนใหม่ นี่ครับท้าย ดูเครื่องมา นี่ครับเครื่องรถปีห้าสามนะครับคันนี้รถปีห้าสาม สเตอร์ก็พอใช้นะครับคันนี้ล้อนำเป็นของเจ็ดสิบนะครับ แล้วฝาครอบตัวนี้ครับผมยังไม่เอามาใส่ ตัวนี้ที่ที่แรกผมว่าจะเปลี่ยนใหม่เลยแต่มัน ตัวตั้งตัวนี้ มันชักมาต่ำ ผมก็เลยตัดออกใช้ตัวเดิม ปลาคอเหลนะครับ มีอันนี้ให้ด้วย เสริมเกลียวนะครับ อันเดิมเสริมเกลียว โซ่คอดีนะครับ พัดลมไม่มีนะครับพัดลม พัดลมเสียผมเลยเอาออกผมเลยใส่แผ่นเลส เดี๋ยวผมจะพามาดูเสียงเครื่อง เครื่องดีนะครับปั๊มแรงคันนี้ ดูที่ว่าจะติดไหม ทำไมไม่ติดทำไมไม่ติด ราคาแค่โทรมาครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ ท่านใดสนใจโทร ศูนย์หกหนึ่งห้าหกห้าสามแปดสองแปด นะครับ ศูนย์หกหนึ่งห้าหกห้าสามแปดสองแปด นะครับ ราคานะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทต่อรองได้นะครับ นี่ครับรถ ขอบคุณครับ